กรณีของเด็กอายุ สิบสี่ ปี ที่ไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวนำไปสู่เรื่องของคดีความเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากที่ไปสูบบุหรี่แล้ว ถูกทางโรงพยาบาลเนี่ยจับได้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ทำร้ายร่างกาย แล้วก็บังคับให้แก้ผ้า ยึดโทรศัพท์นะครับ ก็กลายเป็นประเด็นที่หลายคนแสดงความคิดความเห็นกันแตกต่างกันไปนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นธรรมดานานาจิตตัง แต่ทีนี้เนี่ยอีกด้านหนึ่งมันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเข้ามา จะไปเอาเสื้อผ้าคืนจากที่ถูกยึดเอาไว้ไปเอาโทรศัพท์คืนที่ถูกยึดเอาไว้ ปรากฏว่าไปเจอกับยาเสพติด เห็นว่าเป็นเฮโรอีน ทีนี้เนี่ยหลายคนก็เลยเอ๊ะตกลงแล้วเรื่องนี้สุดท้ายมันจะเป็นอย่างไร วันนี้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านนะครับ คนแรกก็คือน้องวัย สิบสี่ ปี ผมขออนุญาตเรียกว่าน้องเอแล้วกัน นามสมมุตินะครับ น้องเอวันนี้มาพร้อมกับคุณแม่ด้วย แล้วก็รวมไปถึงทนายความที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ให้ก็คือทนายรัชพลสิริสาครนะครับ ทั้งสามท่านอยู่กับเราในรายการครับ สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าในโลกออนไลน์เห็นข่าววันแรกบอกตกใจกับอะไรก่อนดี หนึ่งไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำโรงพยาบาล สองถูกผอ.โรงพยาบาล
ครับ
คุณหมอชื่อดังที่รู้จักกันดีเนี่ย
ครับ
ทำร้ายร่างกายนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการสั่งให้แก้ผ้า
ครับ
แล้วก็ยังตามมาเร็วๆนี้คือเรื่องของยาเสพติดอีก
ครับ
ตอนนี้ความเคลื่อนไหวเอาคดีก่อน
ครับ
คดีตอนนี้มันเป็นยังไงไปยังไงแล้วครับทนายครับ
ก็มีคดีหลักนะครับก็คือคดีที่น้องไปสูบบุหรี่แล้วก็ถูกเอ่อเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็บังคับให้แก้ผ้าอันนี้คือคดีหลักนะครับก็มีอยู่หนึ่งคดีนะครับคดีงอกก็เป็นในเรื่องของที่คุณหมอเนี่ยกล่าว
อืม อืม
พูดว่าเป็นขยะสังคมเป็นกุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อวานก็ไปแจ้งความในเรื่องของหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาอีกหนึ่งคดีครับ
อืมอืมมีคดีหลัก
ครับ
ประมาณสักห้าข้อหาเนอะ
ครับ อ่าประมาณห้าข้อหาครับเท่าเท่าที่
ใช่ไหมฮะ เออแล้วก็มีหมิ่นประมาทเมื่อวานนี้อีกข้อหาหนึ่งเออเออเออทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเราย้อนกลับไป
ใช่ครับใช่ครับครับ
คือสังคมมองต่างกัน
ครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าด้านหนึ่งเนี่ย คือคุณหมอเขาก็มีแฟนคลับ
ครับ
เขาก็มีคนที่สนับสนุน
ครับ
ความคิดความเห็นจากอาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าเราดูกันในภาพกว้างหลายคนบอกว่าเอ๊ะไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำมันผิดไหมผิดจริง
ครับ
แต่ทีนี้มันก็มีกฎเกณฑ์มีระเบียบ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมฮะ
คือเป็นหมอมันต้องรักษาคนไข้ไม่ใช่หรอไม่ใช่ไปสร้างบาดแผลให้คนไข้อะนะครับผมผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
อืม อืมแต่ทีนี้เนี่ย
อืมครับ
ในโลกออนไลน์หลายคนที่ติดตามเรื่องนี้ เริ่มเอะใจ พอมันมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมครับ อืม
เรื่องยาเสพติดมันนำไปสู่การตรวจสอบมันอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
คือยาเสพติดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยผลตรวจออกมานะครับว่าน้องเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มีสารเสพติดนะครับผม
อืม
ซึ่งการตรวจเนี่ยเกิดจากความยินยอมนะเรายินยอมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มาช่วยเรื่องยาเสพติดถ้าเกิดว่าน้องเขาเสพจริงก็ต้องรับไป
อืม อืม
นะครับเราไม่ไม่ได้ปกป้องเรื่องนี้ผมมาดูแลในส่วนของที่น้องเขาถูกทำร้ายแล้วก็ถูกแก้ผ้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ยก็ปล่อยให้ตำรวจเขาดำเนินการเต็มที่เพียงแต่ว่าการตรวจเนี่ยอยากให้มีความชัดเจนรอบคอบนะครับไม่ใช่ตรวจแล้วตรวจเองเนี่ยมันไม่ก็มันก็ไม่เป็นธรรมกับน้อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ล่าสุดเนี่ยผลออกมาว่าไม่มีสารนะครับก็เป็นการตรวจ
ครับ
ทางวิทยาศาสตร์ที่ห้องแลบนะครับ
อืม
ตรวจที่สถานีตำรวจรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้ผลผลตรวจก็ออกประมาณห้าโมงหกโมงเย็นที่เขากลับมาถึงที่โรงพักแล้วก็ตำรวจก็ได้แจ้ง
ครับ อืม
ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับก็กลับบ้านนะครับผมครับ
ครับ ไม่พบสารเสพติดในร่างกายถูกไหม
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ครับ อืมอืม
ครับเพราะว่าผลแพทย์อะไรบางทีผมก็ดูไม่ออกละเอียดขนาดนั้นครับ
ครับเอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนว่า เหมือนว่าน้องจะให้สัมภาษณ์หรือมีข้อมูลอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ว่าไอ้ ไอ้ที่พบ ไอ้สารเสพติดเฮโรอีนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจไอ้ผงผงขาวๆเนี่ย
อ่าคืออย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมขอ
แล้วน้องยอมรับว่า ว่าดมไปหรืออะไรใช้ไปบางส่วน
ครับ คือนี้วันนั้นเนี่ยที่น้องให้สัมภาษณ์มาเนี่ยครับน้องออกมาจากห้องปุ๊บไมค์จ่อปากเพียบเลยน้องก็ตกใจ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เผลอให้สัมภาษณ์ไปว่ามันเป็นเฮโรอีนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่น้องเขาติดต่อซื้อขายเนี่ยเขาซื้อขายคุยกันว่าเป็นแป้ง
อ่า
ซึ่งน้องเขาไม่รู้เรื่องหรอกมันคืออะไร ว่ามันคืออะไรเนี่ยเป็นสารอะไรหรือยังไงอ่ะเขาก็ไม่รู้แต่พอวันนั้นออกมาตกใจอ่ะน้องก็คิดว่าคนน่าจะอยากให้มันเป็นเฮโรอีนหรือเปล่านะน้องก็ตกไปก็พูดไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าน้องเขาจะรู้ว่ามันเป็นเฮโรอีนตั้งแต่แรกนะครับ
อ่า อืม อืม ครับ อืมอืม
ครับ
อืม เท่ากับว่าเรื่องนี้เนี่ย อันนี้คือจบแล้วไหม เรื่องยาเสพติด
ยังนะครับต้องรออีกทีหนึ่งว่าผลไอ้ผงที่อยู่ในซิปล็อกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ก็รอผลตรวจตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อต้องต้องตรวจอันนั้นอีกอันนั้นก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นเฮโรอีนหรือเปล่า
นะครับ ถ้าเกิดว่า ใช่ครับก็ต้องรอผลตรวจถ้าผลตรวจออกมาเป็นสารเสพติดนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่สารเสพติดเนี่ยแสดงว่าน้องอาจจะถูกหลอกนะครับให้ซื้อแป้งนะครับเอาแป้งมาขายในราคาห้าสิบบาทก็เป็นไปได้ครับ
อืม อืม อืมอืม
ครับ
อืม น้องเอ ไอ้ผงสีขาวนั่นคืออะไรที่เราไปซื้อมา
เขาก็บอกผมว่ามันเป็นแป้ง
อืม
เขา ไม่ได้บอกผมอะไรมากครับผม
บอกแค่นั้นแป้ง
ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
และ แล้ว แล้วที่ซื้อมาคือตั้งใจซื้อมาเพื่ออะไร
ซื้อมาลองครับ
ครับ
ครับเพราะผมเห็นเขาใช้กัน
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
อืม
ผิดกฎหมายไหม
เพิ่งเคยใช้เหรอ
ใช่ครับเพิ่งเคยใช้
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ในห้องน้ำที่โรงพยาบาลเหรอ
ครับผม
ก่อน ก่อนหน้านั้นที่บ้านที่ทำงานหรือข้างนอกก่อนไปโรงพยาบาลไม่มีเคยใช้เลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่เคยใช้เลย
อ๋อ นี่คือครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ ครั้งแรกก็ ก็โดนเลยนะ
เกมเลย
ครั้งแรกก็โดนเลยนะ เอาทีนี้เดี๋ยวว่ากันเรื่องของยาเสพติดทีนี้อยากให้ย้อนกลับไปเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นหน่อย เดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณแม่นะครับ แล้วก็น้องเอเล่าให้ฟังนิดนึง ในวันที่เกิดเหตุวันนั้นไปที่โรงพยาบาล ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเนี่ยตั้งใจคือจะไปสูบบุหรี่หรือไปเสพแป้ง
สูบบุหรี่ครับ
ตั้งใจเข้าไปสูบบุหรี่เลยใช่ไหม
ครับผม
คือเข้าไปห้องน้ำปกติ
ครับผม
แล้วก็สูบบุหรี่
ครับ
แล้วแล้วเราใช้แป้งนั้นในห้องน้ำด้วยไหม
ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ตอนนั้นไม่ได้ใช้ครับ
เอาไม่ได้ใช้เหรอ
ครับ
และและและตอนที่เราใช้แป้งนี่คือเราใช้ตอนไหน
ใช้ตอนอยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบน
ครับ
ในโรงพยาบาลน่ะเหรอ
ครับผม
อ๋อแต่ถ้าในห้องน้ำที่เกิดเหตุคือไปสูบบุหรี่อย่างเดียว
ครับผม
พอเราเข้าไปสูบบุหรี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ผม พอผมเสร็จ ผมเปิดประตูออกมา ผมก็เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่เจ็ดแปดคน
อืม
ยืนถ่ายถ่ายรูปผม
อืม
ครับ แล้วพี่ผู้ชายเขาเป็นคนในกลุ่มนั้นแหละครับ
ครับ
เขาเดินเข้าเข้ามาถามผมว่าดูดบุหรี่เหรอคะ
อืม
เขาก็บอกว่าดูดดูดบุหรี่ในโรงพยาบาลไม่ได้นะ นี่ที่โรงพยาบาลเขามีค่าปรับขั้นต่ำห้าพันบาท พี่จำเป็นต้องยึดโทรศัพท์น้องไว้ แล้วเขาก็ให้ผมไปดูป้ายห้ามสูบบุหรี่
อืม
ครับ
ที่ที่ที่เขายึดโทรศัพท์คือยึดไว้เพื่ออะไรอะแทนเงินเหรอเราเรายังไม่ได้จ่ายเงินก็เลยยึดของไว้อย่างนี้เหรอ
แล้ว ครับแทนเงิน ใช่ครับ
อ๋ออ่ะยังไงต่อฮะเชิญอ่ะ
แล้วเขาก็ดึงมือผมไปหน้าไปตรงห้องห้องตรงกลางครับ เขาก็คุยกับผมให้ผมโทรหาแม่โทรหาแฟน
อืม
ว่าถ้าอยากได้โทรศัพท์ให้ลงมาจ่ายค่าปรับที่ผมดูบุหรี่ไว้ครับ
อืมอืม
แล้วเขาก็โทรคุยกับแม่ เขาก็ผมผมผมไม่รู้นะครับ เขาคุยอะไรกับแม่ ผมไม่ไม่ไม่ได้ฟัง
อืม
ครับ
แล้วเราเราเราเจอกับผอ.โรงพยาบาลตอนไหนครับ
ตอนที่พยาบาลเขาโทร แล้วเขาให้ผมรอ
อ่าฮะระหว่างที่รอแม่เหรอ
รอรอรอหมอ เขาบอกบอกรอหมอก่อน
อ่าฮะ
ครับ
คือคือตรงตรงไอ้ตรงโถงกลางที่ว่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตรงตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนตอนที่โดนทำร้ายร่างกายโดนตบเห็นบอกเขาทำอะไรเราบ้างนะวันนั้น
เขาตบสี่ครั้ง
อืม
แล้วก็เตะสองครั้ง
อืม
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้เข่าไหม
อืม
ครับ
อืมซึ่งตอนตอนนั้นคุณแม่ยังไม่มาใช่ไหมยังไม่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ยังยังไม่อยู่ครับ
ยังไม่อยู่ทีนี้พอพอเขาโทรศัพท์ไปบอกคุณแม่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณแม่รับสายได้ฟังได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกตกใจค่ะ ว่าทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็สงสัยว่าใครเป็นคนทำอะค่ะ
อืม
ก็คือพอมาถึง ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนนะคะ คือคืนนั้นน่ะ มีพลเมืองดีโทรไป คือเขาบอกว่าพี่ครับพอดีผมช่วยน้องไว้ แล้วก็ ช่วยให้คุณแม่เนี่ย เอาเสื้อผ้ามาให้น้องใส่ค่ะ คือตอนนี้น้องไม่มีเสื้อผ้าใส่ มีคนช่วยเอากางเกง ขาสั้นมาให้ใส่แค่ตัวเดียวอะค่ะก็คือให้มาช่วยน้อง
อืม
น้องโดนทำร้ายแล้วเดินออกมาตัวเปลือยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ หนูก็เลยนั่งแท็กซี่มา มาหาน้องก็เลยถามว่าใครทำน้องบอกว่า เอ่อเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาล ที่แรกก็ไม่เชื่อ พอพวกชุดพนักงานชุดสีเหลืองของเขาอะค่ะ คือเขาบอกว่าตอนเนี้ยเขากลับบ้านไปแล้ว ให้มารอพบหมอเหรียญตอนเช้าแปดโมง
อืม
ค่ะ อันนั้นถึงได้มั่นใจก็เลยคิดว่า คือตอนคุณทำทำไมคุณทำได้ คุณมาได้ แต่ตอนที่เราอยากถาม อยากไปเจอว่าคุณทำไมถึงทำกับลูกเราแบบนี้
อืม
แต่คุณกลับมาไม่ได้
อืมอืมทีนี้คุณมีผู้ชายโทรไปหาคุณแม่บอกเป็นพลเมืองดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เข้าไปช่วยน้องไว้ตอนตอนกลางคืนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วแล้วตอนที่เราที่มันเกิดเหตุนี่ประมาณสักกี่โมงฮะ
ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบ
อ๋อก็คือคืนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
สี่ทุ่มหลังจากนั้นพอเราถูกเขาทำร้ายเขาก็สั่งให้เราแก้ผ้า
ใช่ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยเรา
ครับปล่อยให้เดินออกออกจากโรงพยาบาล
ครับแล้วก็มีคนมาช่วยอย่างที่คุณแม่บอกถูกไหม
ถูกครับ
เขาเป็นใครอะฮะ
เขาเป็นพี่ผู้ชายผมไม่รู้จักเขาหรอก
อยู่แถวนั้น
ครับผมเขาขับรถผ่านผมก็เลยเรียก
อืม
เรียกเขา
อืม
แล้วก็มีพี่ผู้ชายกลุ่มหนึ่งเขาเอากางเกงมาให้ผมใส่ ครับ
ตอนนั้นคือหมดเลยเหรอกางเกงในอยู่ไหม
ก็เขาถอดหมดเลย
ถอดหมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอพอมีคนมาช่วยอ่ะใส่กางเกงเสร็จสรรพแล้วยังไงต่อ เราไปอยู่ตรงไหนยังไง
ผมผมโทรยืมโทรศัพท์เขาโทรหาแฟน ให้แฟนลงมา
อืม
แต่ ผมไปโทรอีกครั้งตอนผมเดิน ไป ทางเข้าโรงพยาบาลครับ ผมไปรออยู่ตรงลานจอดรถ มอไซค์
อืม
ผมก็โทรหาแฟนว่า ลงมาหรือยัง เขาแฟนก็บอกว่า ลงมาลงไปไม่ได้ พยาบาลเขาไม่ให้ลงเขาล็อกประตูขังไว้
อืม อืมแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็คือยังไงต่อ
ก็ คือแฟนก็บอกว่า รอพี่มา เพราะโทรหาพี่แล้ว ครับแล้ว
เออแล้วตัวแล้วตัวแล้วตัวเราล่ะกลับขึ้นไปหรือกลับบ้านหรือยังไง
ก็รอ เขาเขาไม่ให้ขึ้นแล้วเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ให้เข้าไปเลยอืมอืมแล้วเรายังอยู่ตรงนั้นหรือว่ากลับบ้าน
ครับ ผม อยู่อยู่ตรงนั้นรอแม่กับพี่
อ๋อรอแม่มา
ครับ
ทีนี้พอคุณแม่มาเท่ากับว่าคืนนั้นเนี่ยพอรับโทรศัพท์เรามาถึงก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุย
ค่ะไม่ได้เจอ
แล้วค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งตอนเช้า
คือตอนเช้าก็ไม่ได้มาค่ะก็คือไปแจ้งความตอนคืนเลยอะค่ะ
อ๋อไปแจ้งความคืนนั้นเลย
ค่ะก็เลยเราก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลยอะค่ะกับคู่กรณีอะค่ะ
อืม อ๋อไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการ
ไม่มีการติดต่อไม่มีการได้คุยกันเลย
ไม่ได้เจอกันด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เห็นแค่ตามทีวีตามข่าวที่เขาพูด
ใช่ ใช่ค่ะ
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันมีคำถามหนึ่งที่ปกติไม่ค่อยได้ยินนะ ว่าคุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแหละแต่ก็ยอมรับอย่างที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าโอเคผิดก็ว่ากันไปตามผิดคุณแม่บอกว่าใช่ลูกไม่ใช่คนดี แต่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกลูกไม่ใช่คนดีมันคือยังไงความหมายของคุณแม่คือยังไง
ก็คือตอนเนี้ยโซเชียลเขาก็จะเม้นว่า ลูกแม่เป็นคนดีอะไรประมาณเนี้ยก็คือเข้าข้างลูกอะค่ะคือลูกทำใช่ค่ะลูกทำไม่ดีก็ว่าลูกเป็นคนดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เหมือนแซะ เออเออ
ก็เลยคือต้องบอกว่า ลูกหนูก็ไม่ใช่คนดีค่ะ
อืม
เขาไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
ครับอืมเอาทีนี้พอทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นสิ่งที่สิ่งที่มันไม่มีความเคลื่อนไหวคือไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันทีนี้ทนายเข้ามาดูแลทั้งสองคนตรงนี้ยังไงอะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงไหนฮะ
ก็มีการประสานงานมานะครับแล้วผมเห็นว่าคดีเนี่ยคุณแม่เขาก็เกรงว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่า
อืม
คู่กรณีของเขาเนี่ยก็เป็นผอ.โรงพยาบาลนะครับเขาก็ผมก็เลยโอเคก็รับเข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของเอ่อค่าค่าเสียหายนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้คำนวณเงินนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตั้งข้อหาต่างๆนะครับก็อยากให้เป็นธรรมกับทางผู้เสียหายแล้วก็ให้สอดคล้องกับความเป็นจริง
ครับ อืม อืม
นะครับครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้เรื่องที่ ไปสูบบุหรี่นี่เราเข้าไปเสียค่าปรับไหม
สูบบุหรี่นี่ผมไม่ยุ่งนะครับคือ เสียค่าปรับไหมเนี่ยจริงๆคุณหมอก็ต้องไปแจ้งความนะครับแล้วก็ไปปรับอะไรกันก็ว่ากันตามกระบวนการที่โรงพัก
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่ว่าไปตบเขาแล้วก็ปล่อยไปจับแก้ผ้าแล้วก็ปล่อยออกมานะครับมันก็ไม่คือ
อืม
ถ้าตอนนี้เท่าที่ทราบมันก็ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องของสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคดีมันก็ยังไม่มีในส่วนนี้แต่เห็นทราบว่าคุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่ติดใจตรงนี้แล้ว
ครับ
เพราะว่าน้องเขาก็ได้รับบทเรียนมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในเรื่องของบุหรี่เอยหรือว่ามีซองซิปเอ่อเกี่ยวกับยาเสพติดพวกนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งนะครับก็
อืม อ๋อไปดูเรื่องที่ถูกทำร้าย
ใช่ครับเมื่อวานไปเจอตำรวจผมก็ให้ตำรวจเขาทำอะไรตามปกติของเขาผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเลย
อืมอืมอืมคุณแม่มีมีเรื่องไปจ่ายค่าปรับไหมเห็นเมื่อวานเห็นมีเห็นมีข่าวออกมาใช่ไหม
ครับ
มีข่าว
ได้ไปจ่ายค่าปรับไหม
ยังคือเขาจะให้เข้าไปจ่ายค่าปรับอะค่ะคือตอนที่ มี ผู้ใหญ่อะค่ะก็คือพูดได้ค่ะ
มีสสหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะเออเออ
ใช่ค่ะเขาเข้าไปจัดการให้คือเขาบอกว่าไม่ต้องแล้วก็คือไปที่โรงพยาบาลได้เลยเขาบอกว่าให้ไปรับของคืนแล้วก็เขาไม่ได้เอาเงินค่าปรับอะไรทั้งนั้น
อ๋อวันนั้น
ก็คือค่ะ
ก็คือไปเมื่อวานไหม
วันซืนใช่
หรือวันก่อน
วันซืน
ไหมวันที่ไปเอาโทรศัพท์
เออวันซืนวันซืนที่ที่เข้าไปเอาโทรศัพท์ไปเอาเสื้อผ้าคืนก็คือตั้งใจคุยกันแล้วแต่แรกสสที่เข้ามาที่เข้ามาช่วยว่างั้นเถอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ว่าจะไปจ่ายค่าปรับ
ค่ะ
แต่คือไปถึงแล้วเขาก็ให้ของเราคืนแต่เขาไม่ได้เอาเงินค่าปรับไป
ไม่ได้เอาค่ะ
เขาไม่ได้เรียกเงิน
ค่ะคือตั้งแต่สอนอแล้วค่ะคือเขาเข้าไปคุยกับพวกอ่าร้อยเวรว่าจะต้องไปเสียค่าปรับตรงไหนอะไรยังไงเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
แล้วคือสักพักเขาเข้าไปแล้วเขาก็ออกมาเขาบอกว่าอ่า ไม่ได้ ไม่ได้เสียค่าอะไรอะค่ะแล้วเขาก็ออกมาไปที่โรงพยาบาลเลยเขาบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาล
เออ อืม อืม
แล้วก็หมอหมอก็บอกใครไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่ทราบชื่อ
ครับ
เขาบอกว่า ให้ของคืนแล้วเขาก็ ไม่ปรับอะไรทั้งนั้นค่ะ
อืมอืม
คือให้ของคืนเลยค่ะ
เอ๊ะมันหมายความว่ายังไงพี่ทนายอย่างเงี้ย
คือปกติ
ถ้าถ้าเรามองคือให้จบไหมหรือหรือยังไงผมไม่แน่ใจ
คือความผิดไอ้สูบบุหรี่ในห้องน้ำเนี่ยนะครับจะจ่ายค่าปรับเนี่ยมันต้องมีการแจ้งความก่อนนะครับแล้วก็ตำรวจก็ดำเนินคดีแล้วก็เรียกมาปรับ
อืม อืม
อ่านี่กระบวนการตามกฎหมายแต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่มีการแจ้งความเนี่ยก็คือโรงพยาบาลอาจจะตั้งกฎเองแล้วก็ปรับเองส่วนตัวนะครับซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเรียกค่าปรับสูงไปห้าแสนอะไรเงี้ยนะครับเวลาไปถึงศาลเนี่ยไอ้ค่าปรับเนี่ยมันคือการเรียกค่าเสียหายนะครับถ้าเกิดว่าศาลมองว่าสูงเกินไปเนี่ยศาลก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ห้าแสนหรอกนะครับก็ปรับลดตามความสมควรเท่านั้นเอง
อ่าฮะ อืม อืม ครับ
นะครับมันก็มีปรับสองอย่างปรับ โดยโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นการเรียกค่าเสียหายกับปรับตามกฎหมายอาญาอันนั้นก็ปรับที่โรงพักก็คนละส่วนกัน
อืม ครับ
นะครับซึ่งในส่วนเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้ไปแจ้งความเพราะฉะนั้นในส่วนอาญาที่ปรับที่โรงพักเนี่ยก็ไม่มีคดี
อ๋อแสดงว่าพอไม่แจ้งความมันก็ไม่เป็นเรื่องแล้วสิ
ถูกครับถูกต้อง
เออ
ก็ไม่มีในความผิดในเรื่องสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
ครับ
ก็คงเหลือแต่ว่าเป็นความผิดทางแพ่งที่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลไม่ติดใจแล้วมันก็จบไปแล้วในเรื่องสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
อืม
ครับก็เหลือแต่เรื่องยาอย่างเดียว
อืม
ครับ
เอ๊ะผมเห็นมีข่าวว่าทางคุณหมอเขาจะฟ้องคุณแม่อะไรสักอย่าง
จะฟ้องหนูเรื่องเอ่อไม่ดูแลลูกค่ะ ทำให้ลูกไปทำเอ่อ
อ๋อ ไปทำไม่ด
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
ี สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออยากจะบอกว่า ลูกหนูอ่ะก็ไม่ได้อยู่กับหนูตลอดเวลาค่ะคือก่อนหน้านี้เขาก็อยู่กับหนูแหละ แต่หลักความเป็นจริงอะอยู่กับหนูเขาก็ไม่ได้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
อืม
ใครจะไปอยู่กับลูกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคนเราต้องทำมาหากินนะคะไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง
อืมเข้าใจ อืม
คือ ลูกอยู่กับเราเป็นยังไงรับหลังเป็นยังไงหนูก็ ไม่รู้ได้ค่ะ คือจะมาพูดอย่างนี้ก็ ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อืมเหมือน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 เขาพูดกับสื่อแต่ไม่แน่ใจ
เหมือน
ครับ
ว่าไม่ไม่ได้มีการแจ้งใช่ไหมฮะตอนนี้
คือต้องบอกตามตรงไว้ข้อหาไม่เลี้ยงดูลูกให้ดีเนี่ยมันก็พอจะทำได้นะจริงๆอย่างพวกแว้นเนี่ยศาลก็เคยตัดสินมาแล้วว่าพ่อแม่ไม่ดูแลให้ดี
อืม
ครับก็พอทำได้แต่ว่าเคสเนี่ยมันมันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับถึงจะถึงจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโทษสถานเบามากกว่านะครับแต่ว่า
อืม อืม
มันมันคนละเคสกันไอ้สูบบุหรี่ในโรงพยาบาลกับเด็กแว้นเนี่ยมันคนละอย่างกันถ้าเกิดว่าเด็กแว้นเนี่ยพ่อแม่สนับสนุนให้ไปแต่งรถอะไรเนี่ยอันนั้นก็อีกเคสหนึ่งครับแต่นี่เขาไม่ได้สนับสนุนให้มาสูบบุหรี่ในโรงพยาบาล
อืม ครับ
ครับอืม
อืมอืมมันคนละเรื่องกันใช่ไหมมองมองแบบนั้น
ใช่คนละ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณหมอถ้าเขาจะแจ้งความก็ได้นะครับก็แล้วแต่เขา
อืมอืมทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
ไม่รู้ถามพี่ทนายเห็นน้องครั้งแรกเข้าใจว่าน้องอายุสิบสี่ไหม
เห็นคือผมเห็นในข่าวมันก็เบอร์เบอร์นะครับแต่ว่าตัวเขาก็เล็กอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับผมครับ
เออ เออแต่ว่ามีคนสงสัยว่าเขาสิบสี่จริงหรือเปล่าแล้วก็ไม่เชื่อบอกจะมีการตรวจสอบก็คือทางคุณหมอ
มันก็มันก็เป็นไปได้นะครับว่าคือน้องเขาก็ไม่ได้หน้าตาเป็นผู้ใหญ่รูปร่างหน้ารูปร่างต่างๆนะ
นั่นน่ะสิ
ครับ
ผมก็ว่าเขาก็
เขาก็ดูเป็นเด็กอยู่นะ
บอกอายุสิบสี่ก็ได้อยู่นะ
ครับ
ก็ได้อยู่นะ
มันมันกำลังจะขึ้นสิบห้าพอดีไง
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูข้อมูลเราช่วยยืนยันผ่านทางรายการแล้วกันแล้วก็ผ่านไปถึงคุณหมอด้วยว่าที่เราตรวจสอบให้แล้วฮะน้องอายุสิบสี่จริงๆครับกำลังจะสิบห้าธันวาคมนี้ เดี๋ยวให้ดูผมเนี่ยมีบัตรประชาชนอยู่ เกิดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าห้าสอง แล้วก็ทำภาพขึ้นมาให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้ นี่ฮะแต่ต้องขออนุญาตเบลอนะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นน้องเขาจริงๆเนี่ยนี่อยู่ในมืออยู่ในมือผมเนี่ย รุ่นเดียวกับลูกสาวผมเลยนะ
คือต้องพูด ต้องพูดถึงเรื่อง
เกิดห้าสองเหมือนกันเนี่ย
เรื่องอายุเนี่ยการนับอายุเขาไม่ได้นับตามปีนะ
ครับ
เออเพราะถ้าถ้านับตามปีมันจะถึงสิบห้า
ใช่เพราะสิบห้าเต็มปีนี้ไง
อ่ะ ใช่แต่เขานับตามวัน
เออ
มันยังมันมันยังไม่ถึงหนึ่งธันวาเนี่ยมันก็ยังไม่สิบห้า
อ่ะยืนยันตรงนี้นะฮะนี่ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอนะยืนยันว่าน้องอายุสิบสี่จริงๆแล้วเดี๋ยวสิ้นปีหนึ่งธันวาคมเนี่ยอายุสิบห้า
ครับ อ่าใช่ครับ
ตอนนี้เป็นเด็กชายเห็นไหมฮะ เดี๋ยวสิ้นปีเป็นนายอ่ะก็ยืนยันให้เห็นชัดเจน ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาเราไม่พูดถึงเรื่องของคดีความและอย่างที่เห็นว่าก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอน
ครับ
ตามกระบวนการตอนนี้ที่มีการเข้าไปแจ้งความเข้าไปฟ้องร้องแต่ว่าพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสร้างผลกระทบเห็นว่าตอนนี้คุณแม่
ครับ อืม
นายจ้างเขาให้เราหยุดงานก่อน
พัก พักงานก่อนค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือว่านักข่าวเขาไปคุกคามอะค่ะ คือเขาก็ไปยันห้องเช่า ก็ยังเขาเขายังซอแซไปยันห้องเช่า แล้วก็ที่ทำงานหนูอะค่ะ
อืม
คือหนูได้ทักไลน์หาพี่คนหนึ่งเออไม่ขอระบุชื่อนะคะ
ครับอืม
ค่ะ หนูบอกว่าหนูขอได้ไหมอย่าให้นักข่าวไปที่ทำงานหนู เพราะว่าหนูไม่อยากให้ใครเขาเดือดร้อน
อืม อืม
คือพี่ที่ทำงานเจ้าของร้านคือเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งอะค่ะ
อืม อืม
คือเขาก็ยังไปอะค่ะ เขาก็ไปที่ร้านกันเต็มเลย
อืม
แล้วพี่เขาก็เสียงานนะคะ
คุณแม่ทำงานอะไรนะผมขออนุญาต
ก็คือทำงานรับจ้างอะค่ะอยู่ร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถ
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่ามันวุ่นวายมีนักข่าวมา
ใช่ค่ะ
ให้เราพักก่อนหยุดก่อน
ก็แหละใช่ค่ะก็หยุดไปก่อนค่ะ
หยุดมากี่วันแล้วครับ
หยุดมาตั้งแต่วันที่สิบสามอะค่ะ
อืม เท่ากับก็ไม่มีรายได้ตอนนี้
ก็ไม่มีรายได้ก็ขาดรายได้เลยอะค่ะ
อืมอืม เอาทีนี้ น้องบ้างน้องเอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์พอเจอเนี่ยไม่รู้นะพี่มองว่า พี่ทนายคืออย่างนี้ถ้าเรามองย้อนไปเราอายุสิบสี่แล้วเราเจอเรื่องอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ผมไม่แน่ใจในยุคนั้นกับยุคนี้
อ่าครับ
แต่ว่ามันก็คือเรื่องใหญ่นะ
อ่าใหญ่สำหรับเด็กอยู่ใช่ครับใช่
เรื่องหนักของเด็กนะ เออเออเออน้องเอรู้สึกยังไงบ้างครับพอมันผ่านไปเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วมันมาตอนนี้เป็นเรื่องคดีความแล้วเราวันนี้อายุสิบสี่เองอะเด็กชายเองอะมันหนักไหมเรื่องนี้
ผม ถ้าคิดผมก็ว่าหนักนะครับผม <laughs> ไม่ไม่ไม่อยากให้มันเป็นแบบเรื่องใหญ่เลย
อืม ก็เสียใจกับสิ่งที่ทำเนาะ
ครับ
เนาะ
ก็คือตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราเป็นนักเรียนแค่เชิญผู้ปกครองหนักแล้วนะ
จริง
อืมแต่นี่โอ้โหนักข่าวไม่มาจ่ออย่างเงี้ย
ครับ
อืมครับ
อืมอืมอันนี้เรามองในมุมที่ในมุมที่เด็ก อายุสิบสี่นะคุณผู้ชมนะพยายามให้ให้ให้เห็นตรงนั้นเอาเดี๋ยวขออนุญาตพักตรงนี้ครู่หนึ่งครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่องยังมีกรณีเรื่องของการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายด้วยอะไรยังไงเดี๋ยวคุยกับทางพี่ทนายต่อช่วงหน้า
อ่าครับ